ขณะนี้แอดมินอยู่ที่ประตูเฟื่องฟ้านะครับ ประตูระบายแม่น้ำยม ประตูคลองแม่รำพันที่ระบายสู่แม่น้ำยมนะครับ ขณะนี้ประตูได้ถูกเปิดขึ้นแล้วนะครับ เพื่อระบายน้ำจากตำบลบ้านกล้วยนะครับ ลงสู่แม่น้ำยม แต่ในขณะนี้ก็ยังไหลช้าอยู่นะครับ เนื่องจากว่าทางด้านของแม่น้ำยมเนี่ยยังอยู่ในระดับสูง คาดว่าคืนนี้นะครับ อาจจะไหลแรงขึ้นเนื่องจากหาดสะพานจันทร์นะครับ ลดการระบายน้ำลงอีกนะครับ